ส่วนหนึ่งของการที่พี่เจี๊ยบหันมาดูแลสุขภาพพี่เจี๊ยบนั้นเป็นโรคมะเร็งมาก่อน เราก็เลยหันมาศึกษาพี่เจี๊ยบเรียนคอร์สของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็นคอร์สภาคประชาชน อาจารย์ระดับด็อกเตอร์ในการมาให้ความรู้ได้ใบรับรองก็คือใบ certificate หลักสูตรของการเรียนรู้เรื่องของ anti aging ก็คือการชะลอวัย คอร์สของมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นคอร์สภาคประชาชนเหมือนกัน แต่อันนี้ใช้เวลายาวมากในการเรียนโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคร้าย ซึ่งก็จะมีโรคร้ายต่างๆ เช่นโรคมะเร็ง โรคไต โรคความดันไขมันเบาหวานเหล่านี้นะ ก็ได้รับใบรับรองก็เป็นใบ certificate ของการผ่านหลักสูตรอบรมในด้านของโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคร้าย มาจากมหาวิทยาลัยมหิดล อันนี้ก็คือ2คอร์สพี่เจี๊ยบภูมิใจว่าพี่เจี๊ยบมีโอกาสได้ไปเรียนไปหาความรู้เข้าใส่ตัว